ผมขอให้ได้เป็นฆาตกรด้วยเถิดเพียง
ตาที่คุณเป็นฆาตกรมัน easy จัดเลย
เออ
เออชิวๆเลย
เอาล่ะครับผมเป็นคนดีอีกแล้ว
ใครขึ้น
คนดีไม่มีสิทธิ์
มาเซอร์เอ้ยใครขึ้นวะ
ผมเป็นผมเป็น
ผมด้วยผมเป็นผู้ช่วยฆาตกร
โอปอเป็น
ปอเป็นเหรอ
ผมเป็นผู้ช่วยฆาตกร
ไม่ไม่มีไม่มีทัชชี่เดี๋ยวโดนฆ่าฟรีหรอก
เอานะหนึ่งสอง
ทำ quest ด้วยความขมักเขม้น
ต้องทำ quest ที่มันยาก
ทำ quest แบบทำ quest ยากๆก่อนเพราะว่า
ๆไอ้ quest ที่มันเป็นห้องห้องปิดตายอ่ะ
เยี่ยม
เราต้องรีบก่อน
เฮ้ยโอปอนับถึงหกแล้วเนี่ยยานมากเลยอ่ะ
แม่
โอ้ยจัน
ปอถ้าเธอฆ่าเราเราจะเราจะซื้อขนมไปกินคนเดียว
อ้าว
มีเอาขนมมาล่อว่ะ
ขนาดนั้นเชียว
เดี๋ยวมันหลอกล่อฉันซะยากเลยน่ะ
นั่นนะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไอเวท
เฮ้ยเฮ้ยโอปอมาพี่ปอโอปอมา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วมืดตึ๊บเลย
ตรงไหน
พี่ป๊อปอยู่แถวนั้นค่ะพี่ป๊อปไปก่อน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ได้อยู่
ทำเนียน
ไหนแป้งช่วยพี่ด้วย
ไม่ช่วยครับผมฉีกมาแล้วครับผมอยู่กับ jubjangch บนเอ่อขวาบนครับผม
ไปเลยไปเลยทาง
เอาแล้วคุณบอกเขาทำไม
ขวาบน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 
ฆาตกรอยู่ไหนฆาตกรอยู่ไหน
ไม่อยากให้ฆาตกรเล่นง่ายๆไง
เออโอปออยู่ไหนบอกหน่อย
เอาละครับเราต้องทำ quest ที่ slow life มากที่สุดนั่นก็คือ quest นี้ครับ
โอปอ
อันนี้พี่
มีสีเขียวอยู่รอบตัว
เฮ้ยเฮ้ยตกใจโอ้โห
ใจเย็น
เฮ้ยผมเฮ้ยผมมีที่ลับทุกคนตามผมมา
ไม่เอาจะทำ quest รับไปเลย
อยู่ไหน
บอกเลยนะว่าใครได้ quest สแกนนะคือฆาตกรมาก็คือโดนฆ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สายบนสายบนสายบน
สแกนฆาตกรมาตรงที่สแกน
สายบนสายบน
ที่สแกนเหรอ
ไม่ได้พวกเรารีบหนีพวกเรารีบหนีใครอยู่ขวาใครอยู่ขวาบนรีบหนีรีบหนีรีบหนี
ซ้ายบนซ้ายบนเหรอ
นี่นี่เออสายบนเนี่ยแอบคนเนียนดูดิ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไปครับไปครับ
เฮ้ยโอป้ามึงทำ quest ก่อน
จังหวะนี้ครับ ผมต้องไปรีบส่งเอกสารเอกสารลับสุดยอด ก่อนที่โอปอจะมา
คุณคุณคุณนะเนี่ยเอกสารลับนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอปอรู้สถานที่เหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าพูดอย่างนั้นดิ
จังหวะนี้ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รีบทำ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 
ว้าย
สัตว์ขวัญแขนเร็ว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 ตอนนี้รีบทำ
ตรงไหนที่
ไหนกันหมดเนี่ยพี่
เร็ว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 
แต่รอพี่ด้วยนะ
โอเคโอเคแต่แดงรอ
เปิดน้ำแป๊บ
เห็นเห็น
ถ้าจะฆ่าฆ่าพี่แป้งก่อนนะ
เฮ้ยไม่มันว่าเจ๊เจ๊
ผม quest เสร็จแล้วสบายใจ
โอ้ยฆาตกรกูดาวอยู่แน่นอนครับผม
ผมเพิ่งโดนฆ่าเมื่อกี้ผมเพิ่งโดนฆ่าเมื่อกี้โอปอตรงกลางตรงกลาง
กลางเลยเหรอ
ตรงกลางนะผม
บอกเลยว่า
เข้ามามึงตายหมู่เลยเนี่ย
อยู่กันทั้งหมู่บ้าน อยู่เยอะมาก
อยู่ขวาบนอยู่ขวาบน
พี่ไม่บอกโอปอหรอพวกแกอยู่ในห้องที่โอปอมันฆ่าพี่เมื่อกี้
ขอบคุณมากครับ
กำลังไปนะคะว้าว
ผมอยู่ขวาบน
เราต้องทำการ
ไปแล้ว
ขับรถบรรทุกก่อนบรึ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 น
โอปอ quest จะเสร็จหมดแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ยโอปอ easy
เฮ้ยโอปอโอปอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาป้ายไปเอาป้ายกลับมาเอาป้ายกลับมาเอาป้ายกลับมา
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ใครตายเมื่อกี้ใครตาย
ใครตายก็ได้ครับ ยกเว้นผม ผมไม่อยากตายครับ
โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยผมเหลือ quest เดียวแล้วว่ะคุณ
ผมเสร็จแล้วเนี่ย
ผมมาอยู่ที่บอก spoil ฆาตกรหน่อยผมอยู่ที่กองลาวาครับใครอยากฆ่าผม
โอ้โหนั่นไง
ตรงนี้ได้เลยครับ
กันฮะ
ผมรับแทนเพื่อนครับ
ตกใจหมดเลย
พี่ไหมพี่ไหม
หาแล้ว
พี่เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่คุ้มกันให้
ไอ้แป้งโดนแน่ไอ้แป้งโดนแน่
เฮ้ยโอปอโอปอไม่ฆ่าหนู
ไอ้แป้งโดนแน่
โอปอจะเก็บหนูไว้กินคนสุดท้ายเฮ้ยโอปอคูดาวแน่นอนเดินตามหนูแล้วมันเดินตามหนูแล้ว
พี่แป้งอยู่ไหนพี่แป้งอยู่ไหน
เออพี่พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่นำจุ๊บดูเดี๋ยวพี่นำไปหา jubjangch jubjangch อยู่ไหนอะ
พี่ผมตายแล้วไอ้แป้งตาย
เรียบร้อย
อ้าวแป้งตายแล้วเหรอ
เออ
หนูกลายเป็นขนมโบโรน่าสีชมพู
ขนม
มาขวาบอลระวังจับตังหนี
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เอาละไปไหนลองเป็น
ตาย
วิญญาณ
ตาย
นี่เราไปดูวิญญาณเราก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ เปิดน้ำเปิดน้ำให้กับ
ใครไปแล้ววะ
เหงาจังเลย
อะไรไม่ยุ่งอย่ายุ่งกับพี่
เหงาเกิน
เฮ้ยเหลือใครใครใครเหลือเหลือ quest ใครเหลือ quest ใคร
พี่เสร็จแล้ว
ไอ้จับจางหนี
จับจางหนี
ไปไหน
หิว jubjangch อยู่ไหนพี่ไหมพี่ไหมสู้
พี่เสร็จแล้วพี่หนีอย่างเดียวตอนเนี้ย
ๆอ่าพี่ป๊อปพี่ป๊อปซ่อนอยู่ตรงไอ้ที่หมุนพวงมาลัย
บอกทำไม
พี่ไม่ลง
quest
แต่จะทำให้พี่ชนะแต่เหลืออีกอันเดียวอีกอันเดียว
โอปอโอปอพี่โซกำลังอ่านหนังสืออยู่
ไอ้
ไอ้
เฮ้ยพี่ป๊อปสู้
อย่า
หนี
ๆโอปอเอาเลยดักดักข้างหน้าโอปอดักข้างหน้า
อย่าทำผม
กดค่ารัวๆกดค่ารัว
อีกอันเดียวอีกอันเดียว quest อีกอันเดียวพี่
อันเดียวเองใครอ่ะของใคร
ๆเฮ้ยเฮ้ย
ของผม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 หนี
รอดแล้ว
เดียวพี่
ป๊อปรอดแล้วป๊อปรอดแล้ว
อ่ะรอดเหรอ
เฮ้ยตอนนี้
โอ้
quest
ตรงนี้ระยะปลอดภัย
สุดท้ายอยู่ ผมไม่รู้ว่า
เราดมอย่างนี้ยังไงยังไงก็ไม่ตาย มันแบบ
เรียบร้อยโอ้เหลือเหลือตั้งสี่คน
อีกตาหนึ่งไหมอีกตาหนึ่ง
โอ้สุดยอดอ่ะ
อีกตาหนึ่งถ้า
ตาหนึ่งก็ได้
ถ้าจะเพิ่มความตื่นเต้นนะลด cooldown ฆาตกร
โอ้โหแค่นี้ก็ไม่รอดเนี่ย
เฮ้ยเอาปะล่ะฆาตกร cooldown สามสิบวิพอ
ได้เลย จัดไปดีวะ
จัดมา
เออ
ผมไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้ว
ไม่ได้เป็นเลยอะค่ะใครเป็นครับ
ทำไมคนดีตลอดเลยวะใครเป็นเอามาไอ้เจว่ะ
หนึ่ง
เฮ้ยเราเย้ยเราเย้ยฆาตกร
สอง
เฮ้ยเราต้องทำ quest ยากๆก่อน quest ยากๆอ่ะ
quest ยาก quest ไหนดีวะ
ห้า
เฮ้ยมันไม่ไวจังวะเฮ้ย
สแกนก่อนดีกว่า quest สแกน
หกเจ็ด
เฮ้ยให้เจมันนับเบิ้ลนะมันหกเจ็ดเลยอ่ะ
แปด เก้า
เฮ้ยขี้โกง
เฮ้ยขี้โกงว่ะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
คุณนับใหม่เลยนะ
เจ๊ขี้โกงนับใหม่เลยนับใหม่เลยเจ๊ขี้โก
โอ้ยเจนับใหม่เลยขี้โกงมาก
เลยไม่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 ถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสแกนอุ้ยสแกนช้าสแกนช้ามาก
อิฟอิฟอิฟ
เฮ้ยสแกนอะไรเหรออยู่ในห้องสแกนเหรอพี่แป้ง
อุ้ยสแกนเลยสแกนเลยตอนเนี้ยสแกนกรรม
อ่ะ
ผมไม่รู้ทำไงเลย
อุ้ย
โอปอเราจะไปไหนดี
ไปหมดเลยพี่แป้ง
เออ
หลวกของเรา
ใครเห็นเจรายงานด้วย เจอยู่ที่ไหนรายงานด้วย
ผมไม่เจอคารอย
เจอยู่ไหนเจอยู่ไหน
ไม่เจออยู่แล้วพวกเราเป็นนินจา
อยู่ตรงกลาง map อยู่ตรงกลาง map
โอเคโอเค
เจ๊อย่านะ
โอเคถ้าถ้าเจบอกอยู่กลาง map พวกเราไปกลาง map ได้เพราะมันไม่ได้อยู่กลาง map
กลาง map
ตกใจตกใจ jubjangch
เฮ้ยใครเจอเจบอกด้วย
เกมนี้ไม่มี
รู้สึกว่า quest พี่จะอยู่ในที่ลับอะทำไงดีอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอปออยู่กับพี่นะโอปออยู่กับพี่
โอเคพี่
เราจะอยู่ด้วยกัน
ผมไม่เจอใครเลยผมไม่เจอใครเลยแย่แล้วผมแย่แล้ว
ตลอดไป เจเป็นหมอปลาเหรอ
มีคนมาเหรอพี่
ไม่
มีคนมามีคนมา
เอาไปไหน
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
เฮ้ย
โอ้โหผมโดนแล้วโอป้าอย่าไปทางนั้นโอป้าอย่าไปทางนั้น
ป้าจบแล้ว
ต้องไปผมโดนขังผมโดนขัง
ขังที่ไหนขังที่ไหน
อย่าไปทางนั้น
พี่โตอย่า
อ๋อรู้แล้วฟูฟูแน่นอนอีคิวอย่าไปทางนั้นอีคิว
มาได้มาได้มาได้ไม่จริงไม่จริงไม่จริงผมอยู่ตรงกลาง map เลย
ไม่จริงไม่จริง
ไม่น่าใช่ละกลาง map มันนะ
จริงจริงจริงกลาง map กลาง map
สวัสดีพี่ป๊อปสวัสดี
ผม
เจมันเจมันสีอะไรเจมันสีอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่โซแล้วจะบอกทำไมเราพี่โซ
ไม่ใช่โซล่าโซล่าเจมา
กลัวพี่โซล่าเจโอเคได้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 
เอ๊
ครับเราต้องรีบไปที่ห้องที่รู้สึกว่าเจ cooldown น้อยลงนะเพราะเราต้องรีบทำ quest
เออรีบไปมันทำรีบทำ
ครับพี่ป๊อปพี่ป๊อป
เฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมา
เจ๊เจ๊อยู่ตรงกลางเลยตรงหิมะ
ต้องหิมะ
เขาหายตัวได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยผมยังทำ quest ตรงนี้ไม่เสร็จได้พี่ป๊อปพี่ตก
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมอยู่ตรงกลางผมอยู่ตรงกลาง map ผมกำลังเดินอยู่
ผมอยู่บนสุดอะไม่เห็นมีใครมาหาผม
อุณหภูมิโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปด้วยไปด้วย
อันตรายว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
อ้อมเลย
เร็วเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อยตรงนี้ตรงนี้มีคนเยอะตรงนี้มีคนเยอะเดี๋ยวพวกเราฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อพวกเราฆ่าเชื้อ
เร็ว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 ทำ quest
แป้งจะพูดทำไม
เออแป้งพูดทำไมน่ะรีบกลับ
พี่คน
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราอยู่นะ
เฮ้ยเจอยู่กลาง map เจอยู่กลาง map เจอยู่กลาง map
จริง
พวกเราอยู่พวกเราอยู่ในห้องนี้ประมาณเจ็ดคนอะ
จริง
โอ้โห
โอ้โห
มาเยอะจังวะ
จะไปขวาล่างเจก็ไอ้ไมกี้ระวังไมกี้หนีไมกี้
เอาเอาพวกเราไปร่วมกันอย่างน้อยมีคนตายมันก็จะตายในหมู่พวกเราเป็นกระจุกกระจุกเฮ้ยมีใครมา
ดักหน้า
พี่ป๊อปพี่โซดีพี่โซดี
โอ้โห
พี่เร็วพี่ป๊อป
อ้าวนี่
ไอ้เจมาแล้วไอ้เจ
กดประตูรัวๆกดประตูรัว
เร็วเร็ว
ไปไหนกันนะ
ไม่รู้ไม่
ไปไหนกันหนอไปไหนกันหนอ
ไปแล้ว
หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วหนี
ป้าหนีนี่เอาป้า
ที่ไหนอะไร
quest ผมเสร็จแล้ว quest ผมเสร็จแล้ว
quest ผมก็เสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณไม่มี quest
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหมือนกันเหมือนกัน
ขวาบนเจอยู่ขวาบนเจอยู่ขวาบน
โอเคครับโอเคครับ
สบาย
ส่งสัญญาณ
สบาย
ผมส่งสัญญาณไปหานี่ก่อน
เจต้องจรวด
แป้งอย่า
โอปอระวังโอปอหนีโอปอหนี
ร้อย
ทำไงอะเครื่องนี้ทำไง
ไม่ยอมอะไรกลุ่มอ่ะ
เครื่องนี้ทำไงทำไม่เป็น
อ่าลงไปแล้วรอ
เครื่องนั้นปิดก่อนแล้วรอ
โอป้าระวังโอป้าอย่า
โอ้ยเครื่องรอนั่น
รอพี่แป้ง
โอ้ยมันสี่สิบสี่วินะมันสี่สิบสี่วิ
ไอ้เครื่องรอน่ะเสียเวลาสุดแล้ว
หนีก่อนหนีแป้งแป้งหนี
เจอยู่ซ้ายบนเจอยู่ซ้ายบน
โอเคโอเคโอเคพี่ป๊อปหนูมี quest นี้อ่ะหนูมี quest นี้ทำไงดี
นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่ตามพี่มา
เดี๋ยวก่อนขอทำ quest นี้ก่อน
ได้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 ผมกำลังตามไป
โอเคมาเลยเจ
เจอยู่ซ้ายเจอยู่ซ้ายบน
พี่ป๊อปล่อพี่ป๊อปล่อไป
ขวาบนขวาบนเจ
พี่ว่า
อยู่ไหนกันวะเนี่ยหาไม่เจอ
นี่แป้งแป้งมานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วทำนี่เลย
อย่างอันนี้ได้ยัง
หา
ตายเหรอตายเหรอ
รีบทำรีบทำ
เร็ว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 
ทำไงเอ้ยทำไงเนี่ยทำไง
รอเลยรอเลย
เร็ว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 
สี่สามสองหนึ่ง
ไหนอะ
ไอโซมึงไม่โดนเห็นได้ไงวะ
มันน่องไก่นี่อะไรเนี่ย
ดูดู skill skill
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค
ไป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 
ไหน
ว้ายเจอข้าพี่น้องชาวทหารทำไม
โอ้ยเดียนเกินเดียน
ตอนนี้เหลือใครบ้างตอนนี้เหลือใครบ้าง
เออเจ
ป้า
โอเคโอเคได้ผมเจอศพสีแดงศพโอปออยู่ตรงนี้เอาละครับทุกคน
อย่า
ทุกคนยินดีกับชัยชนะของพวกเราเถอะเพราะพวกเราเหลือ quest สุดท้ายแล้ว
ไม่จริง
พี่ปอระวังพี่ปอพี่ปอระวัง
ไหนตรงไหนตรงไหน
ออกมาออกมาพี่ปอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจมาเอาเอาป้าเอาป้า
เฮ้ยโอป้าเราเราหาที่แอบกันพี่ไม้มามาพวกเราสามคนหาที่แอบ
ไปไหนไปไหน
อันนี้อันนี้นี่ตามผมมา
เฮ้ยโอป้ามีที่เหรอ
ได้ได้ ได้ตามไปด้วยตามไปด้วย
เฮ้ยแป้งแป้งต้องกลับ ฉีกแล้วฉีก
ไปไหนขอไปด้วยคนที่ขอไปด้วยคนขอไปด้วยคนพี่แป้งพี่แป้งพี่แป้งขอไปด้วยคนดิ
โอ้มันตามมันตาม
พี่ป๊อปอยู่ไหนพี่ป๊อป
ตามมาติด
ไปด้วยเปลี่ยน
ตามมาติดติดตามมาติดติด
ขยายขยายพี่วิ่ง
พี่แป้ง
พี่วิ่งมาแล้วพี่วิ่งมา
พี่แป้งสามสองหนึ่งไป
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เอ้าเราอีก quest หนึ่งของใครอ่ะ
ไม่มีหรอกนะไม่มีหรอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยของใครของใคร
ผมเสร็จแล้ว
อ้าวพี่ไหมพี่ไหมพี่ไหมสวัสดีพี่ไหม
เฮ้ยไม่
พี่ไม้พี่ไม้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
พี่จะไปไหน
quest ของเราอ่ะ
พี่ไปไหนพี่ไปพี่ไป
ไอ้ยูโรไม่พี่ไม้ดีแล้ววิญญาณพี่ป๊อปพี่ป๊อปทำให้เสร็จพี่ป๊อป
วิญญาณร้ายกายลาก
ทำเสร็จแล้ว อุ้ยเจอเจอ
อุ้ยอะไรวะ
โอ้
ย
ทำไม quest มันไม่เสร็จอ่ะ
รอบนี้บอกเลยนะเจว่าคุณอ่ะไม่ชนะหรอกเพราะว่ามันบั๊กยังไงล่ะ
เออ คุณหลอกลวง
มันบั๊ก
แสดงว่าเมื่อกี้พี่อยู่ยังทำไม่เสร็จใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแต่มันหลุดเสร็จแล้วพี่
อ๋อ
แล้วใครเหลือเหลือใครวะ
มันจะ quest bug
อ๋อ
เออ
โหคุณน่า
ผู้ชนะยังไงล่ะ
เจ เจแพ้แหละ
ไม่จริงนะ
ค่ะคืออย่างนี้หมายความว่าเจแพ้นะคะ
หน้าจอผม หน้าจอผมมันขึ้นว่า victory
โอ้
คุณมันไล่ฆ่าคนเหมาะกับชุดทหารจริง